สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับสุภยาการ์เด้น ช่องที่เราจะพูดกันถึงเรื่องต้นไม้ที่มีอิทธิฤทธิ์ ถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์ด้านใดด้านหนึ่ง เราจะไม่นำมาพูดถึงกันในช่องนี้ค่ะ วันนี้นะคะมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะนำเสนอหมากผู้หมากเมียนะคะ หมากผู้หมากเมียเนี่ยถือเป็นพืชมงคลที่อยู่คู่บุญคู่บารมีกับคนไทยกันมาช้านานนะคะ เพราะว่าเราถือกันว่าเป็นไม้ที่เป็นสิริมงคล เสริมสิริมงคลในการครองคู่แล้วก็ทำให้บ้านนั้นมีสิริมงคล โดยเฉพาะโอกาสที่ขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือเรือนหอเนี่ย หลายๆท่านก็จะต้องหาหมากคู่หมากเมียมาปลูกไว้ในบ้านนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคล แล้วก็เสริมความรักให้ยืนยาวค่ะ มาดูข้อมูลทางพฤกษศาสตร์ของหมากผู้หมากเมียนะคะ หมากผู้หมากเมียเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Crabbit Palm นะคะ Good Luck Plant อ่าชื่อภาษาอังกฤษยัง Good Luck Plant เพราะฉะนั้นเขาถึงเป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ Palm Lily นะคะ แล้วก็ที่ได้ยินบ่อยๆก็คือ Thai Plant นะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นชื่อ Cordyline Fruticosa อยู่ในวง Asparagus นะคะ เพราะฉะนั้นความเชื่อเกี่ยวกับหมากผู้หมากเมียนะคะ ก็เชื่อคนโบราณเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกหมากผู้หมากเมียไว้เป็นประจำบ้านก็จะทำให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข เพราะหมากผู้หมากเมียเป็นของคู่กันเป็นเหมือนคู่สุขคู่สมคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นก็เชื่อกันว่าหากมีลำต้น ขึ้นคู่กันสองลำต้นนะคะ ก็จะนำความโชคดี แล้วก็จะเพิ่มพูนสิริมงคลขึ้นเป็นเท่าตัว ความรักก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นสมหวังในเรื่องความรักทุกประการ นอกจากนี้นะคะ ตัวใบก็ยังไปใช้ประกอบในงานพิธีมงคลอีกด้วย เช่นงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใช้เป็นเครื่องบูชาพระนะคะ อันนี้ขึ้นหลายกอเลยค่ะ ก็จะยิ่งเป็นสิริมงคล <laughs> ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังเป็นสมุนไพรที่ดียอดเยี่ยมอีกด้วยนะคะ นอกจากความสวยงามที่เราได้สัมผัสกันนะคะ เขาเชื่อกันว่าเพื่อเสริมความสิริมงคลให้แก่บ้านนะคะ ชาวคนโบราณจึงนิยมปลูกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะคะ โดยจะนิยมให้ปลูกกันในวันอังคาร เพราะโบราณเชื่อว่าเอาคุณทั่วไปในทางใบให้ปลูกวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆต้นไม้มงคลเนี่ยที่ให้ใบสวยๆ คนโบราณถึงจะให้ปลูกเป็นในวันอังคารนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบแสงมากนัก ก็อยู่ใต้ต้นไม้รำไรก็จะยิ่งงดงาม แต่ก็ถ้ามีแสงก็จะทำให้ขอบสีใบเขาชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะของต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นลำต้นตั้งเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะแตกกออกมานะ ลักษณะลำต้นนะคะ ก็คือตั้งขึ้นมาเดี่ยวๆเลย จะเห็นต้นข้างหลังนะคะ ก็จะตั้งขึ้นมาเดี่ยวๆ แล้วก็แตกเป็นกอๆไป เป็นทรงพุ่มนะคะ ก็รวมกันอยู่หลายๆต้นก็เป็นทรงพุ่มนะคะ ก้านใบก็จะมีสีน้ำตาลหรือมีสีอื่นตามสายพันธุ์ ตัวนี้ก้านใบสีชมพูสวยมากค่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเพชรสีชมพูค่ะ เอ่อ ตัวลักษณะใบนะคะ ใบเดี่ยวก็จะแตกออกด้านข้าง ลำต้นก็สลับกัน ลักษณะเป็นรูปหอกเรียวยาว ปลายใบแหลมโค้งนะคะ เห็นลำต้นเขาไหมคะ อ่า ลำต้นเขาเนี่ยค่ะ นะ เป็นต้นขึ้นมาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แล้วก็มีใบสวยๆขึ้นมา ใบเป็นรูปหอกเรียวยาว ปลายใบเหลี่ยมแหลมโค้งงอลงด้านล่าง มีหลากหลายสีสัน เช่นม่วง สีม่วง สีน้ำตาล สีเขียวอ่อนเป็นต้น เขาอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย เขาก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสายพันธุ์ ก็เป็นสายพันธุ์ผสมแตกใหม่ขึ้นมาอีกเยอะเลย แล้วก็สภาพของแสงแดดนะคะ ตัวหมากผู้หมากเมียนี่มีดอกด้วยนะคะ มีดอกแล้วก็ช่อยาว เพราะฉะนั้นตัวหมากผู้หมากเมียเนี่ย เป็นหนึ่งต้นไม้นะคะ มีอีกหลากหลายสายพันธุ์ อย่างเช่น พันธุ์เพชรเจ็ดสี พันธุ์รัศมี เพชรบัลลังก์ทอง เพชรดารา เพชรน้ำหนึ่ง เพชรสายรุ้ง เพชรไพลิน ตระกูลไก่ ตระกูลทับทิม ตระกูลชมพูพาน ตระกูลสบายทอง ลองไปหาอ่านดูนะคะ มีหลากหลายสวยสายพันธุ์ที่สวยงามมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหมากผู้หมากเมียเนี่ย ก็ยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวสมุนไพรที่ใช้ในการสมานแผล รักษาแผลในลำไส้แก้ไข้เหือดหัด อิสุกอิสัยใช้ขับพิษไข้แก้ตัวร้อนนะคะ ใช้ต้มอาบแก้เพชรเม็ดผื่นคัน โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำการทดลองนะคะ ก็มีส่วนที่ ต้านเชื้อแบคทีเรียได้อยู่ในระดับกลางนะคะ แต่ ตัวใบเนี่ยเขาก็จะเอามาต้มพอกแผลแล้วก็มีดื่มสำหรับ แก้พิษต่างๆที่ได้บอกมาแล้วสำหรับสตรีมีครรภ์ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะทำให้แท้งได้นะคะ เพราะว่าเขาขับเลือด เพราะฉะนั้นตัวหมากผู้หมากเมียจึงเป็นไม้มงคลต้นหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้ใครเลยนะคะ จึงควรหามาปลูกไว้นะคะ แนะนำให้นำมาปลูกไว้ในบ้านเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ เพื่อเสริมความรักอย่างยิ่ง นะคะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณ